สำหรับเรื่องมหาสติปฐานนสูตร <c oughs> ที่จะพูดกันวันนี้แต่ก่อนที่จะพูดกันเรื่องของพระกรรมฐานและมหาสติปฐานนสูตรเราก็น่าจะมาซ้อมกำลังใจขบรนดาท่านทั้งหลายดูสักนิดจะดีไหมว่าวันนี้ในบารมีสิบรายการมัน ควบคุมที่ควบคุมกําลังใจของท่านหรือว่าท่านควบคุมกําลังในบารมีสิบประการมีอะไรบกพร่องบ้างคือ,อหนึ่งทานการให้จิตคิดไว้เสมอหรือเปล่าบารมีนี่แปลว่าเต็มคืออารมณ์ในการให้ทานเต็มรอบเต็มเปี่ยมไหมอารมณ์ในการรักษาสินครบถทวนเต็มเปลี่ยมไหม อารมณ์ในการารักษาเนคขมะบรมีคือ่มอารมณ์จากนิวรณ์ห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ไหมปัญญาสำหรับจะวิจัยขันหา้าครบถ้วนไหมวิทยะความเพียรต่อสู้ตุปสักมีครบถ้วนหรือเปล่าขันติขันติความอดทนต่ออารมณ์ที่ไม่ไม่พึงปราถนานะครบถ้วนไหม สัจจะอารมณ์ได้ทรงความจริงไว้มันทรงได้จริงๆแล้หรือเปล่าว,ว่าเราเป็นพระอดีฐานบาร,รมีกำลังใจส่วนนี้มันทรงไว้เต็มไหมเมตตาบาร,รมีอุเบกขาบาร,รมีครบถ้วนหรือเปล่านี่เป็นอันว่าบาร,รมีสิบราการนี้ท่านทั้งหลายต้องเป็นผู้ทรงกำลังให้ครบถ้วนอยู่ตลอดเวลา <c oughs> แล้วก็สอนเราเข้าไว้ว่าถ้าเวลาไหนอะไรก็ตามถ้าบทพร่องนิดเดียวเราจะต้องบรรนามตนเราท,ทันทีว่ามันเลวเกินไปสําหรับผ้ากาสาวพัดแล้วก็กําลังใจขบันดาท่านพุทธบริษัทครบถ้วนในจรณะสิบห้าหรือเปล่ามีพระวิหารสี่ครบถ้วนไหมแล้วก็มีทิบบาทสี่ครบถ้วนไหม ในเรื่องนี้ทั้งหมดต้องทบทวนกำลังใจไว้ตลอดเวลาอย่าให้กิเลสทั้งหลายมันเป็นเจ้าหัวใจของเราอย่าลืมอย่าลืมอย่าบวช้า้ไมาเสียไปเหลืองจะเป็นคนสิษ์แล้วก็เปลืองพลาย <c oughs> อยู่ในสภาวะเช่นใดต้องทนสภาวะเช่นนั้นให้ครบถ้วน นิพพานะสะสชิกิริยายะเอตังกาสาวังไรเหตวา <c oughs> <c oughs> คำาปาร,รบว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพันธ์ถี่เมนดาพระทั้งหลายที่ก็บวแบบเอสาหังก็บอกว่าเขาไม่ใช่แล้วแต่ฝ่ายมาหานิกายเขายังใช่อยู่ จเจ้าลราอย่างไหนก็ตามเราต้องรู้ว่าเราบวชมาเพื่อหวังพระนิพพานไม่ใช่บวชตามประเพณี <c oughs> ถ้าบวชตามประเพณีมีหวังลงนรกเพราะว่าถ้าบวชตามประเพณีก็ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างความดีสักแต่ว่าบวชเพื่อเหลืองห่มกายเท่านั้น เพราะว่าพระสารีบุตรเคยแนะนําบรรดาพระสงฆ์ท่้นหลายว่าถ้าใครว่าถามท่านว่าบวชในพุทธศาสนาเพื่อประสงค์อะไรพระสงฆ์ท่้นหลายตอบไม่ได้ท่านบอกว่าจงตอบว่าอย่างนี้ที่เราบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อหมายความว่าดับกิเลสคือความชั่วในอรมจิตทั้งหมดไม่เห,เหลืออยู่เลย อารมณ์นี้ต้องมีอยู่ในบรรดาจิตในจิตของบรรดาท่านนางหลายตลอดเวลา <c oughs> จงอย่าเป็นผูเ้เผลอแล้วก็จงอย่าตอบว่าอะไรผมไม่รู้ถ้าตอบอย่างนี้ไม่ได้พระเขาไม่ตอบกันอาบัตต้องด้วยไม่รู้ก็มีอยู่ต้องด้วยสงสัยก็มีอยู่รู้หรือไม่รู้ก็เป็นอาบัต ถ้าใช้คำว่าไม่รู้ก็เร็วเต็มทีวินัยเขาพูดให้ฟังทุกวันตำรับตำราก็มีไว้สำหรับดูที่หอ,อห้องสมุดสลาณวราชมีครบถ้วนอะไรก็มีทุกอย่างถ้าเราสนใจสิอย่างเดียวเมื่อยังไม่รู้รีบดูตำรารีบฟังเสียงแจกการบันทึกเสียงเดี๋ยวก็รู้แล้วก็ถ้าว่ายังปล่อยใจว่าไม่รู้ก็สแสดงว่า เราบวชเข้ามาเป็นพระทัตตูปชีวีเปรตไม่ใช่บวชมาเพื่อความเป็นพระเพราะพระทัตตูปชีวีเปรตจะมีชีวิตเพราะอาศัยคนอื่นเขาเลี้ยงนี่เราบวชเข้ามาให้ชาวบ้านเขาเลี้ยงก็สแสดงว่าต้องการพึ่งแต่การเลี้ยงชาวบ้านไม่ได้ตอบสนองคุณงามความดีของชาวบ้าน ที่เขาต้นลำบากยากไร้นำอาหารการบริโภคนำสถานที่อยู่นำภาพ,พอนทสบายยาราักษาโรคกระแสไฟน้ำใช้ให้แกเรานี่เราเราไม่เคยสนองความดีเขาเลยเส้นแดงว่าพวกเราก็เป็นปรัทัตตูปชีวีเปรตไม่ใช่เวมานิกะเปรตจำให้ดีนะ ที่พูดนี้พูดให้จําแล้วก็พูดให้ทําพูดปฏิบัติในป,ปฏิบัติในได้ความดีแล้ว <c oughs> <c oughs> เขาได้โปรดทราบว่าที่นี่จะเลือกไว้แต่คนดีเท่านั้นแล้วก็คนที่มาตามระเบียบไม่ใช่อยู่โ,โจูดโจมก็มามาแล้วบอกไม่รู้เนี่ยคอระวังกลางบรรษานี่นไล่กันบ้างต่อที่นี้ไปก็ฟังมาหาสติปัฏฐานาสูตร ตอนนี้ไปก็เห็นจะเป็นอะไรล่ะเป็นสัมชัญญบัพสัมบัญญะแปลว่ารู้ตัวฟังไม่เป็นข้อขอในตอนนี้แปลจากพบาลีว่าปุณณะจปรังพิกเวพิกขุไม่ต้องว่าบาลีว่าละเกกะกะเปล่า ว่าเป็นภาษาไทยแปลจากวลีสำนวนมันไม่เคยเพราะหน่อยนะฟังยากนิดแต่ก็ต้องว่าไปเพราะะว่าจะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านว่ามาว่ายังไงประเดี๋ยวจะหาว่าเรื่องคําสอนนี่เป็นของผมเท่เองนเอไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าผมไม่เอาและผมไม่อยากจะตกนรกต้องการเพียงเท่านี้แหละต้องการให้ท่านรู้ว่าที่มาพูดนี่เป็นของพระพุทธเจ้า ามบาลีเป็นภาษาไทยวันดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกพิสุพิสุย่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะคือความเป็นผู้รู้ทั่วพร้อมจำให้ดีนะสัมปชัญญะนี่แทนแปลว่ารู้เป็นผู้รู้ทั่วแล้วก็รู้พร้อมรู้ตลอดเวลารู้ทั่วทุกอย่าง ไม่ใช่รู้แต่ละอย่างอะไรไม่นจะเกิดขึ้นในกรณีใดตามอารมณ์ของเรารู้หมดมีการระมัดจวัวงอยู่ตลอดเวลาคำว่าเผลอไม่มีคำว่าไม่รู้ไม่มีนี่เท่าว่าอย่างนี้นะนี่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าเยกก้าวไปข้างหน้า หรือว่าจะถอยกลับมาข้างหลังเราก็รู้ในการที่แ,แลไปข้างหน้าจะเหลียวไปข้างซ้ายเหลียวไปข้างขวาก็รู้รู้ว่าเราเหลีออยวข,ข้างซ้ายเลียวข้างขวาบางคนเหลียวแล้วไม่รู้บางทีก้าวไปตั้งร้อยก้าวพันก้าวใจไม่ในนึกว่าขาไม่ก้าวเอาใจส่งไปอี่อืน่นแต่ที่นี้ถ้าบอกต้องรู้อยู่ตลอดเวลา ในข้อต่อไปเนี่ยว่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะคือความรู้ทั่วพร้อมในการที่จะคู่แขนเข้านี่ก็เหยียดแขนออกแล้วก็เป็นผู้รู้ทั่วพร้อมในการที่จะทรงผ้าสังคติเวลาที่จะผ้าสังคติผ้าก็รู้เวลาจะถือบาตรก็รู้จะรู้แล้วก็รู้ว่าถือบาตรอยู่แล้วหรือยังไม่ได้ถือ เวลาจะห่มจีวรก็รู้แล้วทาบอกต่อไปว่าย่อมรู้พร้อมในการกินในการดื่มในการเคี้ยวในการแตะลิ้นแล้วก็รู้พร้อมทั่วในการที่จะถ่ายในขณะจะถ่ายอุจาระ,ะปัสสวะเย่อมรู้ทั่วพร้อมในการขณะที่เดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่หลับอยู่ตื่นอยู่พูดอยู่ หรือว่าเป็นผู้นิ่งอยู่ก็รู้นี่ตอนนี้เป็นสมถาภาวนาเนี่มว่ากันด้านสมถาภาวนาซิก่อนเป็นอันวรวมความว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในสัมพันญธญาบับในด้านของสมถาภาวนา ท่านให้ทำสติสัมปชัญญะคือสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลารู้เดินรู้นอนรู้กินรู้นั่งรู้ก้าวไปข้างหน้ารู้ก้าวไปข้างหลังรู้หยิบบัตรรู้อะไรทั้งหมดนี่เป็นนั้นว่ารู้เป็นการทรงสติฝึกไว้เพื่อสติมันมีความว่องไวสัมปชัญญะมีความรู้ตัว แต่ว่าสำหรับพวกเรานี่เรียนกันมามากแล้วนี่ถ้ารู้เท่านี้ก็น่ากลัวจะแย่หรือบางทีเท่านี้ก็ยังไม่รู้ซะตั้งเยอะแล้วมั้งเวลาจะเดินก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าฝ้ารู้หรือเปล่าจะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังรู้หรือเปล่าบางทีไม่รู้เลยและจะคู่แขนเข้าคู่แข,น,ข,แขนออกรู้หรือเปล่าบางทีไม่รู้ ไม่ใช่บางทีละผมว่ามากทีเลยทีเดียวที่พวกเราไม่รู้ทำกันอย่างชนิดที่เรียกว่าไร้สัมชัญญะามาตลอดเวลานี่ก็มีมากที่ผมไม่ได้บรรนามคนทุกคนพูดเฉพาะคนที่ไม่สนใจในจริยาของตัวเองที่จะรู้ได้ก็มีอาการความความหยาบที่ปรากฏออกมาจากทางปากของตนบ้าง จากทางการกายของตนบ้างจากเสียงของตนบ้างพูดออกมาไม่รู้ว่าพูดอะไรดีหรือไม่ดีดีหรือชั่วไม่รู้ควรพูดหรือไม่ควรพูดไม่รู้กิริยาที่ท่าดามาไม่รู้ว่ามันดีหรือมันเลวนี่สําหรับพวกเราควรจะรู้อะไรรู้ตอนนั้นเพราะว่ารู้เล็กรู้เล็กก็คนรู้ ก็ควรจะรู้อยู่เสมอว่าวันหนึ่งตั้งแต่ตื่นทึ้งหลับนิวรณ์ห้ารายการมันกินใจเราไปั้งหรือเปล่านิวรณ์ตัวไหนไม่กัดใจเราเข้าไปบ้างมีไหมหรือว่าสังโยชน์ิบประการตัวไหนที่เขามารัดรึงใจเราบ้างหรือเปล่านี่เราต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา จรณะสิบห้ามีศีลลสมถาเป็นต้นมีจตุตชานเป็นที่สุดเรามีอารมณ์ครบถ้วนไหมนี่ต้องมีสมัมชัญญะรู้ไว้ด้วยบารมีสิบรายการเราบกคร่องบางหรือเปล่าให้คำว่าบกคร่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่ไปนั่งท่องนะให้ทรงอารมณ์ไว้ในใจ านบารม,มีอรมารมณ์ใจเปี่ยมพร้อมในการที่ยใหยทานศีลส,สมรธาสินบารม,มีหรือว่าศีนัสมรทาพร้อมที่ทรงการรักษาศินไม่บกพร่องคือสกขาบท227สําหรับพระสําหรับเนนสีขาบท10บเกษคิวัติีจ75สําหรับครรวาก็มีสีขาบท8หรือว่าสกขาบทห ทุกอย่างไม่ใช่ว่าท่องจำจิตต้องทรงไว้พร้อมตลอดเวลาแล้วเป็นมองดูที่บาทสีมีไหมครบทุวนในใจไหมไปดูติระชาณนาคาถาวาจาที่ชอบดินทายคนน้นชอบเสียดสีคนน้นจว่าคนน้นยมว่าคนนี้ คนนั้นดีคนนี้เลวประรบแหมคนนั้นสวยจริงน่ารักคนนี้น่าเกลียดคนนั้นเสียงเพราะคนนี้เสียงไม่ดีคนนั้นทำดีคนนี้ทำไม่ดีว่าเสียสีเสียงกันใดกันซึ่งมันเป็นวาจาของสัตว์นรกเนี่ยอารมณ์ของเราเข้าไปข้องใจบ้างหรือเปล่าจิตใจมีความรู้สึกอย่างนี้บ้างไหม ถ้ามีรู้สึกในจิติฐานในคาถาที่จิตคิดน้อมบริความนักกรูปเสียงเกิียดรสสัมผัสน้อมบริความโลภอยากจะร่ำรวยน้อมบริความโกรธคิดนาคาดมัดร้ายจะว่าใครใเจ็บใจจะทำให้ช้ำใจน้อมบริความหลงอะไรเป็นเนเป็นราวเป็นของเราแล้วกล่าวมาทางวาจาบ้างแสดงทางกายบ้างคิดในใจบ้าง อาการอย่างนี้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่เศร้าหมองตายแล้วลงนรกนี่เราอยู่ในเขตของภากาสาวาพัตจะเป็นคราวาดคนดีพระก็ตามเน่งก็ตามอารมณ์อย่างนี้ของท่านมีไหมถ้ามีแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ไปนรกได้สบายเรื่องสวรรค์ไม่ต้องไป ถ้ายังมีอยู่ถ้ายังแก้กันไม่ได้แล้ะเตรียมไปนรกแต่ว่าก่อนที่จะไปนรกบางทีจะต้องถูกขับออกจากวัดนี้ก่อนเพราะที่นี่ก็ไม่ต้องการสัตว์นรกเอาไว้เปลืองวัดไม้งว่าเหมอนกันเพราะสร้างความาร่ารรอนให้เกิดแก่สถานที่อยู่ <c oughs> เป็นอันว่ารมรู้นี่เราต้องรู้รู้ว่านี่อารมณ์ชั่วมาจากนิวรห้า มาอารมณ์ชั่วมาจากอารมณ์แห่งไม่ช้าทิฐิอารมณ์ดีมาจากจรณะสิบห้าอารมณ์ดีมาจากบรมีสิบรายการอารมณ์ดีที่เรามีกำลังต้านทานด้วยอำนาจของอิทธิบาทสีอารมณ์ก็มีความดีเพราะเราไม่ยุ่งในติระช้าในคาถาอารมณ์เราไม่มีความกังวลด้วยวัตถุและเสียงที่มีชีวิต คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดมาแล้วก็ต้องสลายตัวไปไม่มีอะไรทรงตัวนี่เป็นเรื่องเขาสัมปชัญญะที่เราจะต้องพึงปฏิบัติแล้วก็มีความรู้สึกอยู่ว่าเราเวลานี้เราทรงเพศเป็นสวรรนะต้องรู้ตลอดเวลาํำหรับบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริสัทที่เข้ามาอยู่ก็ต้องทราบว่านี่เป็นเขตของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เขตของชาวบ้านที่จะมาสร้างความยุ่งความยากอยจะสร้างความเดือดร้อนในเขตมึงไม่ถูกก็กูกูกไม่ถูกก็มึงอย่างนี้มันเป็นจริยาไม่ใช่ใจริยาของคนในเขตพระศาสนามนุษย์ชั้นดีตั้งแต่ประสูดาบันึ้นไปแล้วผู้ทรงชายเขาไม่ต้องการ อาการเช่นนี้มันเป็นอาการเขาติรียนฉานในคาถาและเป็นอาการเขาสัตว์ติเรีานฉันนั่นเองเพราะสัตว์ติเรียนฉนนี่มันไม่เคารพสิทธิสิ่งใดกันมันอยู่ด้วยกันด้วยความรักแต่เวลามีอะไรจะมามันก็แย่งกันกินกัดกันกินแล้วก็มันก็มีทะเลาะเบาแวงกันเป็นปกติอาการอย่างนี้แปลกายของสัตว์ติเรียฉันไม่ใช่อาการของคนดี การอย่างนี้เราต้องรู้ว่ามันจะต้องไม่มีในจิตของเราสำมปชัญญะต้องรู้ตัวไว้เสมอนี่ว่ากันในด้านสมถาภาวนาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวต่อไปถึงด้านวิปัสสนาภาวนาก็ทรงกลา่าวซ้ำๆว่าในเมื่อบิสุอย่างนี้แล้วท่านบอกว่าบิสุทั้งหลายบิสุย่อมพิจารณาให้กายในกาย เป็นไปในภายในบ้างย่อมพิจารณาในกายเห็นเป็นไภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นทั้งภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้างหรือ ก็หรือสติมีก็หรือสติว่ากายนี้มีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเธอนั้นแต่เพียงเดสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงเดสักว่าเป็นที่อาศัยที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ย,มมย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาหิ้งกายในกายนเนือเนืองอยู่อย่างนี้ ตอนทายนี้เป็นวิปาาัสนาญาณเป็นอันว่าในมหาปฏิปฐานแต่ละข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศแต่ละข้อถ้าเรายึดข้อเดียวแล้วก็น้อมไปในด้านวิปาาัสนาญาณก็ใช้เป็นวิสัสนาสามารถจะใช้กรรมฐานเพียงข้อเดียวในมหาปฏิปทานนั้นสุด ตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหารเลยตอนนี้ก็เรามาว่ากันว่าท่านว่าพิจารณาให้กายหิ้งกายภายในบ้างหิ้งกายภายนอกบ้างรวมความว่าในที่สุดในเมื่อเราเห็นก็ซื้อถือว่าสักแต่เพียงว่าเห็นเท่านั้นไม่มีใจติดอยู่ถือว่ากายนี้เป็นเราเป็นของเรา แล้วก็ไม่มีกายติดอยู่ว่าสมบัติในโลกทั้งหมดมันจะเป็นเราเป็นของเราเราวางทั้งกายของเราเราวางทั้งกายของบุคคลอื่นเราวางทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดโดยไม่ยึดถือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเราเป็นของเรานี่เป็นอนุว่าถ้าเราทำได้เท่านี้เราก็เป็นพระหลานแล้ว นี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมหาติปทานนนสุดให้เข้าใจว่ารู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้นิดหน่อยแล้วก็ผ่านไปท่านลงท้ายด้วยอริยสัจคือว่าเห็นกายในกายในภายในเห็นกายภายนนอกขึ้นนอกกายเราในที่สุดเห็นความเสื่อมไปเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไปนี่มันเป็นอริยสัจ ความเกิดขึ้นเป็นที่พอใจของเราความเสื่อมไปเป็นที่ไม่พอใจของเราอาการเสื่อมปรากฏมันเป็นทุกข์เห็นไหมล่ะแล้วลในที่สุดที่เขาบอกให้การที่จะปลดทุกข์เส้นได้ก็จงไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดทั้งกายเราเราก็ไม่ยึดถือเอาทั้งกายบุคคลอื่นเราก็ไม่ยึดถือเอาถือแต่เพียงว่ากายเนี่ยเป็นที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น ตามที่ผมพูดอยู่เสมอสมอนี่ฟังมหาติปฐานทุกคืนก็ฟังอีแบบนี้นะทุคืนในในวิปัสสนาญาณเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านลงแบบนี้มาตอนสัมชัญญะบัพนี้เราจะยึดอะไรเป็นสําคัญท่านบอกจะก้าวไปข้างหน้าก็ดีจะถอยมาข้างหลังก็ดีจะคู่ซ้ายขวลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ดี ถือบาจีวรก็ดีนั่งอยู่ก็ดีกินอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีหลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดีเรารู้ทั้งหมดให้เราก็เลยรู้ต่อไปรู้ว่าคนที่กำลังนั่งฟังเสียงอยู่อย่างที่เราฟังอยู่นี่ในการก่อนก่อนที่เราจะเกิดมานี้มีบ้างไหม คนเขานั่งฟังเสียงพูดเราก็มีสัมพััญญะรู้ว่าไอ้เรื่องการฟังเสียงพูดแล้วก็คนพูดเนี่ยมันมีมาตลอดการตลอดสมัยแล้วก็เอาสัมันธัญญะน้อมเข้าไปรู้อีกว่าเวลานี้คนทั้งหลายเหล่านั้นอยู่หรือตายไปหมดแล้วถอยหลังไปถึงพ่อเราแม่เราบางทียังอยู่หรือบางท่านก็ตายไปแล้ว ไปหาปู่ย่าตายายบางคนของคนก็ยังอยู่บางคนก็ตายไปแล้วเอาไปหาถึงท่านโวดแล้วก็ไม่เหลือเลยตายหมดหลังจากนั้นขึ้นไปก็ตายหมดเ้าบอกสืบตระกูลมากี่ชั่วคนเราอาจจะพูดก,กันได้แต่ว่าต้นตระกูลทั้งหลายเหล่านั้นเวลานี้อยู่ที่ไหน ดีไม่ดีท่านเชื่ออะไรบ้างเราก็จําไม่ได้นี่ก็เป็นอนุวา่าความเกิดขึ้นมันมีจริงการสลายตัวมันมีจริงและก็ท่านนั่งหลายเหล่านั้นเมื่อตายไปแล้วนะท่านแบกอะไรไปได้บ้างร่างกายเป็นที่รักของท่านท่านาไปด้วยหรือเปล่าทรัพย์สินนั้งหลายที่ทดินหามาด้วยความเหนื่อยยากท่านาไปด้วยหรือเปล่า คิดเอาตามใจตามโรงก็แล้วกันเป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความเปล่าทั้งนั้นสิ่งที่ท่านหลายจะนำไปได้ก็คือความดีกับความชั่วที่ติดใจของท่านไปนี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงงแั่ว่าชาติวิทุกข้ายความเกิดมันเป็นทุกข เมื่อเราเกิดมาคราวนี้แล้วมันก็เป็นทุกข์ถ้าเราจะต้องเกิดต่อไปเราก็ต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อีกเชราวิทุกขาความแก่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์มรณะมีทุกขขังการเข้าก้าวไปสู่ความตายมันเป็นทุกข์เพราะเราไม่อยากตายเอาสามทุกข์เท่านี้ก็พอ เป็นอันว่าสภาพที่มีปัจจัยให้เกิดความทุกข์มันยังต้องเกิดเราก็ต้องมีทุกข์นี่พระพุทธเจ้าให้รู้ความเกิดขึ้นของร่างกายและความเสื่อมของร่างกายที่นี่มันก็เป็นสกายยะทิฏฐิในสังโยชน์สิบนั่นเองความจริงนะ่ะการตัดก,กินเลยเขาตัดด้วยสกายยะทิฏฐิตัวเดียว เมื่อร่างกายมันเกิดขึ้นความเสื่อมมันปลายกฏในการสลายตัวปลายกฏถ้าเราจะย,ยึดถือร่างกายอยู่ต่อไปเราก็ต้องเกิดแบบนี้ในองสมเด็จพระจินทร์ีจีงทรงแนะนำว่าเธอจงเห็นร่างกายทั้งหมดก็เพียงแต่สักว่เห็นคือว่าร่างกายของเรานี้มันมีอยู่แล้วก็คิดว่าสักแต่เพียงว่ามันมีอยู่เท่านั้น เราจะไม่จะถือว่ายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไปเร้ะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันเป็นเรือนร่างสำหรับที่เราจะพึงอาศัยชั่วคราวเท่านั้นไม่ช้ามันก็พังมันพังแล้วเราก็ต้องไปก่อนที่จะไปเราก็ไปอย่างราชสีไม่ใช่ไปแบบหมูติดจันท คาว่าหมูติดจันก็หมายความว่ากินเลดยังมีอำนาจเหนือเหนือเราอยู่ถึงแม้เราจะไปได้จากสภาวะนี้เราก็ต้องต้องไปเกิดไปหาความทุกข์ความลําบากอีกเราไปอย่างราชสีก็คือว่าเราไม่ติดอยู่ในกายนี้แล้วเห็นว่ากายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์เห็นว่ากายนี้เป็นปัจจัยให้เกิดทางการทรมาน เห็นว่าร่างกายนี้เป็นปัจจัยเกี่ยจิตใจสมองถ้าเรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราแล้วนอกจากร่างกายนี้สรรพวัตถุในโลกทั้งหมดมันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราจริงๆไม่เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยจริงๆรวงกําลังกายดวมกาลังใจทําส,สมัชัญญะรู้ไว้ว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบด้วยขันห้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไป เรามีความเรามีร่างกายถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่าต่อไปไม่มีเราจะยึดถือพระบาลีที่ตั้งใจไว้ในตอนต้นว่านิพานสสะสติกริยายะเอตังกาสาวังกิตวาซึ่งเราปฏิญาณไว้ว่าเรารับผ้ากาสาวพัดมาแล้วเราจะทำให้แจ้งสิ่งพันิพานจิตเราที่ต้องการก็คือพะนิพานอย่างเดียว คิดอย่างนี้แล้วก็เหลียวเขาไปดูบารมีสิบประกอบให้ครบถ้วนไปดูจรณะสิบห้าพยายามทำให้ครบถ้วนไปดูนิวนรณ์ห้าระการทำลายสิ้นซากไปแล้วก็ไปไปดูอทธิบาทสิบระการควบคุมกำลังใจด้วยอธิบาทให้ครบถ้วนเราก็จะมีกำลังทำลายกิเลสให้เป็นสมุทเทตบาหารได้ ในที่สุดเราก็เป็นอรหันต์พระอาหารหันต์เข้าถึงวิปัาสนาอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัทุทกท่านเวลาการที่จะแนะนํากันก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อที่นี้ไปขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงทรงกายตามอัติยาัยของท่านใช้าการพิจารณาและภาวนาจะยิงก็ดีจะเดินก็นดีจะนั่งก็ดีจะนอ,อนก็ดี ให้เป็นไปตามอัตยาสายัยพวกกุมกำลังใจอยู่ในขอบเขต่องความดีที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี